อ่า ขอเชิญ คุณจเด็ดกล่าวกล่าวอะไรกับหมู่บ้านสิงห์ สิงห์อะไรวะ สิงห์บุรพาเนี่ยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว หมู่บ้านอะไรนะ
สิงห์บุรพา
มึงดูมาจริงไหม สิงห์บุรพามันคือชื่อแก๊ง
ยังเจอเสมอนะเจ้าสาวสาวบ้านบ้านนา อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งบอกนะบ้านอะไรจะเด็ดอยู่บ้านอะไร บ้านโคกเจริญ ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ
เอ้าเหรอ
หมู่บ้านโคกเจริญ
อ่า
แก๊งอ่ะสิงห์บูรพา
อ๋อ
มึงไปดูจริงไหมนะวันนั้น มึงนั่งไหนเนี่ย นี่ถ้า ถ้า ถ้าไม่ถ้า กูจะพูดอะไรวะ
ไม่รู้
โอ้ชัดฟิวกลางรายการ พูดขึ้นมาลืมมันซะงั้น ดิเดี๋ยวนึกขึ้นได้เดี๋ยวมาพูด อ่านไปก่อน
เอาเราทิ้งไว้เฉยๆแบบนี้เหรอ
กูลืม
อ่ะ
กูจะพูดอะไรวะ เกี่ยวกับเจเดชนี่แหละ
อ่า ดูดซ่วมหรือเปล่า
ฮะ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมชอบมากเลยไอ้ดูดซ่วมเนี่ย ทำไมไม่จ้างผมไปดูดซ่วมผมชอบอะไรที่แบบว่า ไอ้ที่ว่า
เอาสวมไปเทขี่ติหมอ
บอ มาค้นดูดซ่วมนี่ไหม ไอ้คนขับรถดูดซ่วมเนี่ย ผมบอกไว้เลยว่าโอ้โห
คุณไม่เคยได้ยินเหรอ
เกิดฮะ
ที่ไอออฟมันเล่าเรื่องมา
อ่ะ
เสียอูด เขาเคยไปเหตุงานต่างถิ่นต่างแดน ได้เงินกลับมาหลายกอกหลายก่อน ก็เลยกลับมาได้เดินรถสายเง่า เดินรถสายเง่าก็ยังหูบ่ หาดูดขี่น้ำแถวบ้าน เดินรถแถวเง่าเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่า ขี่รถทัวร์มีรถทัวร์ซื้อรถทัวร์ของตัวเองแล้วก็มาขับรับคนใช่ไหมแต่อันนี้คือเดินรถสายเง่าน้ำแถวบ้าน
อ่า
ก็คือดูดขี่
อ๋อดูด
แกชื่อเสียอูด หรือเรียกเต็มๆในหนังว่าเสียอูดดูดขี่
อ่า เสียอูดูด เกิดเกิดเกิด
เสียอูด สิงคโปร์ครับ กลับมากลับมาเลี้ยงลูกให้เขาป่านนี้กลับมา